มันต้องบาซิน แต่ว่าคันมีงัวอันแม่หูบ่ยาวนี่พอใส่อยู่เพราะว่าเขาว่ามันสิใหญ่บักนี้
ครับ ครับใหญ่เนาะงัวบ่ทันได้ส่ง2 ปีติ
แม่น
ซื้อบักบูเด้อครับพี่น้องงัวตัวนี้ครับพามาเบิ่งงัวงามครับนี่พ่อพันธุ์ครับบ่ทันได้ถึง2 ปี สูงประมาณ100 155ได้บ่แม่
ยังว่าน่ะติแม่คือกาบ่ถือกล่ะ
เด้อ
บอกมันเงยหน้าขึ้นแหน่
ครับ
โอ้ยต้องท่ายามแดดมันจังงาม
คุณแม่เพิ่นก็ คุณแม่ชื่อคุณแม่หยังครับผม
คือบ่ท่าเว้านำภาษา
<laughs> คุณแม่เพิ่นยังบ่อยากอันนั้นเนาะแม่เพิ่นบ่เคยเข้ากล้องเพิ่นยังอายๆอยู่
เว้านำภาษาโอ้ย
ครับเดี๋ยวสิมาถ่ายเอาเรื่อยๆอยู่ดอก
บ่
ครับบ่ต้องอายดอกบอกโลด ว่าตัวนี้จักปีแม่
ปี8 เดือนเพิ่นว่า
ปี8 เดือน
แม่น
ครับคุณแม่ชื่อคุณแม่หยังแม่
แม่มี่
แม่มีเนาะ
แม่น
แม่มีน้องเราครับ
แม่น
นี่แหละครับเพิ่นสิมีอาชีพเป็นเกษตรกรเพิ่น เป็นฟาร์มเนาะแม่เปิดเป็นฟาร์มอยู่แม่หรือเป็นเกษตรกรเลี้ยงทั่วไป
เกษตรกรเลี้ยงทั่วไปนี่ล่ะหื้อฟาร์มหื้อภาษา
ครับ ครับถือว่าเป็นฟาร์มแหละอยู่นี่เนาะเพราะว่าเฮามีตัว ผสมเนาะแม่เนาะครับ
แม่น
ตัวนี้ประมาณปี8 เดือนสูงประมาณ155เด้อพี่น้องเด้อแข้งขาใหญ่คักนี่ครับเป็นลูกกระทบ ซื้อเจ้าบูแม่มันซนคนบ่นี่แม่
หือ
มันซนคนบ่นี่ครับ
บ่เห็นมันซ่อนเด้ล่ะ
ครับ ผิวดีสีดีเนาะแม่เนาะครับ เครื่องบดครับผมแต่ว่าหูมันอยากออกลูกกระทบบาสิ้นหน่อยหนึงแต่ว่าก็บ่เป็นหยังครับผู้ใดมัก สไตล์ใหญ่ๆหนังย่นๆหนาๆนี่ครับ ครับ ผิวดีสีดี ดึงดีครับผมนี่หำดีครับหำดำเครื่องออกบดเด้อพี่น้องนี่ครับผมเจ้าบูครับผมหางติดดินเด้อพี่น้องนี่ครับใหญ่ครับ ปี8 เดือนเด้อพี่น้องนี่ครับ
กล่องคือมาแกงดีแท้
สายมาบามันสายนั่นครับ ผมบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาแม่ นี่นะแม่กินหญ้าเก่งนะแม่เนาะ
กำลังสิไข่เด้ช่วงแต่ผุน
ครับ
แขวมันกำลังสิเกิด
ครับ
แขวร้อนเขียวที่แรก
ใหญ่ครับหัวซ้ำกะละมังนี่ครับเบิ่งนี่ <laughs> ครับ ว่าสิ้นก็บ่แม่นดอกพี่น้องมันอยากออกบามันพุ่นล่ะครับเพราะว่าหูมัน
ห่วง
นี่ครับเป็นลูกกระทบ งามครับเจ้าบูครับเบิ่งมันกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ แม่จักปีนี่มันเสื่องได้นี่แม่นี่
เราลองเราเอาไปลองแล้วเด้บ่แม่นได้5-6ตัวแล้วบ่
บ่
แบบว่าหัดมันน่ะแหม
ครับ ครับ
แบบงัวน้อยมันบ่ทันได้นิ่ง คันงัวใหญ่ม่วนน่ะมันสินิ่งเด้
ครับ
นี่คิดฮอดเขาแล้วเด้ <laughs> คิดฮอดเขาแล้วเด้
นี่ครับคุณแม่เพิ่นบอกว่าปี8 เดือนครับงัวตัวนี้ เพิ่นเอาไปผสม4-5ตัวแล้วเด้อพี่น้องปี8เดือนเพิ่นลองเบิ่งซื่อๆดอกครับ ใหญ่คักเนาะแม่เนาะ
ไข่อยู่เด้
ครับ
ว่าเฮาเหลียวเบิ่งมันว่ามันเหี่ยวๆจังซี่บัดยามเฮาไปยืนเฮียงมันก็เพียงอันนี้เฮาพี่เด้เพียงหัวเฮา
ได้ ครับ ครับกินหญ้าก็เก่งเนาะแม่เนาะ
ไข่อยู่
ครับเล็บดีเด้อพี่น้องเล็บดีหางดีครึ่งดี หนังหนาทรายใหญ่ครับพี่น้อง โหนกตั้งเจ้าโก้เด้อพี่น้องโหนกบ่ล้มเลยว่าถ้า ว่าสิเป็นพ่อพันธุ์ของดีของแท้นี่ครับผมโหนกมันต้องตั้งๆสิครับพี่น้องท่านเอ็นซ้ายเอ็นขวานี่แสดงว่า บ่ค่อยดีปานใดเนาะแม่เนาะ ต้องเอาตั้งๆเนื้อกำๆนี่ครับผมสะโพกมันเบิ่งนี่ครับเจ้าบูนะครับ แม่ได้มา เปิดราคาเท่าไหร่นี่แม่คันเปิดราคานี่แม่
เฮ้ยแม่คือสิฮู้บัดต้องถามพ่อใหญ่สาเด้อตัวนี้แม่บ่ฮู้เด้เพราะว่า
ครับ
<laughs> เรื่องนี้แม่บ่ฮู้จักปานใดเด้
ครับ ต้องถามคุณพ่อสาครับผม
ต้องถามพ่อใหญ่สาเด้
เงาหางใหญ่เด้อพี่น้องนี่ครับผมหางเงาหางใหญ่นี่ครับ
อันว่าแม่นสิเอาหยังบ่ให้มันกินบาด
ครับนี่ครับผู้เจ้าของเพิ่นนี่คุณแม่มีครับผมนี่ หูดีนี่ครับเพิ่นถูเพิ่น
จับเข้า
เจ้าบูครับ
โอ้ยเสือกเข่งก่อน ข้าเสือกเข่ง
เขามายืนใกล้ๆจังหูว่าใหญ่ครับเด้อพี่น้องโหนกตั้งโจโก้ครับผมงามครับ งัวตัวนี้สีดีครับผม แดงเนื้อละเอียดผิวละเอียดเด้องัวตัวนี้ครับผมนี่ ให้เบิ่งจันจ้าๆได้อพี่น้องนี่แม่มีเพิ่นถูหา นี่ ครับ แข้งขาเรียบดีหำดีเนาะพี่น้องเนาะ แม่ถ้าผสมเฮาผสมเทื่อนึงนี่เปิดราคาอยู่เท่าใดแม่
ราคาผสมน่ะบ่
ครับตัวนี้
1,100
1,100
1,100บาดนี้ยามนั้นก็คันแม่นว่างัวแม่เพิ่นบ่ติดจังซี่แม่ก็ซ่อมให้เพิ่น3เที่ย
ครับ 3เทื่อ คุณแม่เพิ่นบอกว่าผสมครับผมผสมตัวเด้อพี่น้องเทื่อละครั้งละ 1,000 บาท ถ้าบ่ติดเพิ่นรับประกัน3เทื่อครับเพิ่นเอาไปทับให้เนาะแม่เนาะ
แม่น
ทับให้เกษตรกรบ้านเฮาครับผมแต่ว่างัวตัวนี้มันเป็นยังงัวยัง บ่ทันได้แก่ยังเป็นงัวฝึกหัดอยู่ครับผมปี8เดือนครับแต่ว่าใหญ่ครับ เจ้าบูครับผมซื้อเพิ่นครับ แม่คันเส้นทางทั้งมาทั้งบ้านเฮานี่แม่อยู่บ้านหยังแม่
บ้านหนองเลา
บ้านหนองเราหมู่ที่เท่าใดแม่
หมู่11
หมู่11อำเภอ ม่วง30 จังหวัดอุบลราชธานีเนาะแม่เนาะครับนี่เจ้าบูครับผม
แม่น
ครับ
ผู้ใดสิดูลูกแท้
ปี8 เดือน <laughs>
ลูกสาบ่ได้
ครับแม่นอยู่ซ้ำสร้างครับงัวมันหูครับผมงัวตัวนี้คุณแม่เพิ่นเลี้ยงมาแต่จักปีนี่แม่แต่จักเดือนครับนี่
บ่แม่นสิ เลาเอามาบ่แม่นสิ ปี5เดือนบ่
ปี5เดือนเจ้ นี่ครับผม
พ่อเศร้าลูก <laughs> ยังไปกินของเจ้าของอีกอยู่
<laughs> นี่ครับ ครับ ใหญ่ครับหนังย่นครับปี8เดือนซ้ำสร้างแหละครับผมแต่สิฮอด3ปีนี่3ปีนี่ บ่ต้องบอกแล้วครับผมหลังคาอยู่จังไดอยู่ประมาณหลังคาพุ่นแหละครับผม ครับถ้าสนใจติดต่อมาได้เด้อเบอร์โทรมีอยู่บ่แม่
นั่นแล้วนั่นเบอร์โทร ภาษาน่ะเห็นไหม
ครับผมมีดอกแม่ในโทรศัพท์ผมมีเบอร์โทรเพิ่นอยู่ ครับแต่ว่าอยากได้นะแม่สิกันแม่จำได้ปะ ครับเบอร์โทรเพิ่นเด้อสิบอกในโทรศัพท์เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวฟังเอาเด้อ 087 880 7522ครับผมเบอร์โทรเพิ่นผู้ใดสนใจติดต่อเจ้าบูตัวนี้ครับในราคา 1,000 บาท รับประกัน3เทื่อนะแม่เนาะ
แม่น
ครับเพราะอำเภอม่วง30เพิ่นเอา1,000เด้อพี่น้องแต่ว่าเขต แม่นอกพื้นที่อำเภอม่วง30นี่ คิดเท่าไหร่แม่คิดราคาเดียวกันบ่เด้อหลายก็นี่อยู่
กะสิบ่คือกันล่ะบ่หือแม่คือบ่ฮู้จัก
ครับ
สร้างมาพ้อกันเนาะ
ครับ อีกเบอร์หนึ่งนะแม่อีกเบอร์หนึ่งครับผม 063 00 44 833ครับผมติดต่อคุณพ่อสาเนาะแม่เนาะ
แม่น
ครับผม นี่ก็คือเจ้าบูครับถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องนี่ครับพ่อพันธุ์ครับปี8เดือนครับผม นี่ครับบามันเนื้อมันจะออกจังซี่ครับนี่ครับ เนื้อสะโพกสิเป็นมัดเป็นมัดได้พี่น้องนี่งัวครับผมหนังหนาซายใหญ่ บดได้ครับเล็บดีห้ำดีครึ่งดี ดีเบิดครับผมงัวตัวนี้สมบูรณ์แบบครับผมสำหรับคลิปนี้ ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับผม